รถเยอะมากเลยครับแถวนี้แป๊บนึง ใช่เปล่าวะ โอ้โหท่อ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม แป๊บหนึ่งครับผมประมวลผลโอ้นี่อะไรเนี่ย โอ้โห ฮอลโลวีนครับ โอ้โหท่อ หลุมท่อกวดบ่อทรายโอ้นี่ซอยไหนวะโอ้ใช่จริงด้วยถึงแล้วครับ ของกินเยอะไหมครับ นี่ครับ ตอนนี้เราออกมาเดี๋ยว เราต้องเข้ารูไหนวะลืม แป๊บหนึ่งนะครับ โหไม่ได้มานานมั้ง ตรงไปน่าจะห้วยขวาง ใช่ป่าวะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้ก็ใช่ตรงนู้นก็ใช่ เนี่ยแหละครับ ตลาดห้วยขวาง คนเยอะชิบเหง เดี๋ยว ฝั่งไหนวะประเด็นเดี๋ยวนะ ขับไปเรื่อยๆกันยังนึกไม่ออกครับ อ๋อเก็ตละใช่ป่าวะ ต้องเลยไปอีกเนาะ นี่ไง โหของกินเต็มเลย ของกินเยอะเลยนะครับแถวนี้ จริงๆเมื่อก่อนมาเดินประจำครับตอนกลางคืนครับ หมอนวดนี่พึบเลยครับ เราขนมจีนเราซื้อจอดข้างทางซื้อได้ไหมเนี่ย มันขายยังว่าประเด็นคือขายยังในขนมจีนเนี่ย เฮ้ยอ่ะไปเชิญครับ เอา โอ้โหไม่มีอะไร ขนมจีนยังไม่เปิดสักร้านครับ แป๊บหนึ่งครับ ตั้งหลักแป๊บหนึ่งครับไหนว่าขนมจีนยังไม่มายังวะ ยังไม่โผล่อะไรสักร้านเลยครับนี่ครับ ร้านขนมจีนจะอยู่ตรงเดี๋ยวนะหาพิกัดแป๊บนึงครับ ตรงนี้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 ร้านขนมจีนอยู่ตรงนี้ไม่มีเว้ย โทรบอกแฟนแป๊บนึงครับ ไม่มีขายจะกินอะไรไหม แล้วเราจะกลับทางไหนดีวะ อ้าวชิบหายขวางทางเขาปะเนี่ย เราก็ไม่ทันดูนะตรงนี้มันเป็นซอย โทรกันครับ ร้อนชิบ โอ้ย ทำไมไม่รับโทรศัพท์กันเนี่ยกลับทางไหนดีวะ นี่กี่โมงเนี่ยทุ่ม เส้นรัชดาท่าทางจะติดวะ อ้าวไม่รับไปละ ไม่รับถือว่าไม่กินครับ กลับทางเดิมดีไหมเนี่ย โอ้โหตำรวจ เย้ สายลั่นไหมเนี่ย นี่เราจะกลับทางเดิมจริงเหรอเนี่ย วิโบล่าสวยครับหมวกนี้ โอ้โหขับติดรูอย่างนี้เลยเหรอ มีอะไรกินนะ โอ้ย ออกทางไหนวะเดี๋ยวนะ เส้นวิภาไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวนะนึกก่อน ออกตรงไปก่อน กลับทางเดิมแล้วกันครับทางเดิมมายังไงวะอ๋อนึกออกละ ตรงไปก่อน เมื่อกี้เราตรงมาเปล่าวะ กลับกล้องไปดูได้ไหมจำทางเอาตรงมาครับ โอ้น่าเบื่อจริงๆครับรถติด นี่ครับชีวิตขับกันก็ช้า เหยียบปุ๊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 บไปเลยกันดีจะยึกยักเออระเหยนะครับ ชาตินี้จะถึงไหมเฮ้ยเมื่อกี้มาทางไหนวะเนี่ย เอาบันไลแล้วครับเฮ้ย เมื่อกี้เรามาทางไหนวะ ทุกคน เฮ้ย มั่วแล้วมั้งเนี่ยใช่ป่าวะ เฮ้ยขามาไม่มีสะพานนี้นี่หว่า ชิบหาย ไปมั่วแล้วครับ ออกรูไหนวะเนี่ย หรือว่าเรามาตรงนี้วะ ใช่ป่าวะ เอ๊ะมันไม่มีซอยนี่หว่าหรือว่าเราเลี้ยวขวาเมื่อกี้ เอาวะ ถ้าเมื่อกี้เลี้ยวขวาแล้วเป็นทางออกทางหน้าตรงไปเลี้ยวขวามันก็ต้องออกได้แล้ววะ โอ้ร้านนี้น่านั่งมากครับบรรยากาศได้ครับดนตรีสดกินเบียร์โอ้สุดยอด โอ้โหมีแต่ร้านเบียร์ร้านนะครับ คิดถึงสมัยวัยรุ่น วัยรุ่นนี่เข้าผับนะ มักจะเจอเพลงนี้ครับ ให้เธอได้กับเขา แล้วจงโชคดีร้องกันใหญ่เลยครับ หมดแก้วหมดแก้วช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่เมาเราพีคมากที่สุดครับคือ เมากระจายครับช่วงให้เธอได้กับเขาเนี่ยคือ เป็นช่วงที่เราชนแก้วกันเมากระจายครับด้วยอารมณ์ของเพลงครับ กับอีกเพลงหนึ่งครับผม มักจะได้ที่ครับ เพียงกระซิบบอกของแบ็คเฮดครับใช้กันประจำครับเอาแล้วนี่เราพาเราไปไหนวันเนี้ย เพียงกระซิบบอกฉันสักคำเฮ้ย นี่มันมอสยามไปมออะไรวะ ไอ มอหอการค้าวะซ่อนเมื่อกี้ อย่าบอกนะนี่พาย้อนมาออกตรงไหนวะเนี่ย เอาพาหลงกันชิบหายเลย เลี้ยวขวางแต่เมื่อกี้ก็จบแล้วนะ แท็กซี่จอด ไปถูกรูไหมเนี่ยดูมั่วแล้วครับ เอาละนี่ไปรูไหนวะ ไม่รู้ครับไปแล้วครับออก เอ๊ะนี่มันออกมหาลัยเปล่าวะคุ้นมากเลย น่าจะใช่แล้วมั้ง ใช่เปล่าวะ นี่ครับกินอะไรกันครับ โอ้โห ไก่ย่างของกินเพียบแถวนี้ นี่เรามาผิดรูนี่เราวันนี้เราจะไปไหนกันเนี่ย โอ้โห ของกินแม่งเยอะว่ะแถวเนี้ย โอ้ยอ๋อ108ช็อปตรงนี้เจ๋งครับเคยมาครับตรงนี้ นี่ครับตรงนี้ครับออกมหาลัยแน่นอน อ๋อเฮ้ยย้อนสอนเหรอเอาบันไลแล้วครับ ย้อนปะเนี่ย ไปได้ไหมครับ เฮ้ยมันย้อนบอกว่าย้อนไปได้ไหมครับ
ไม่ย้อนครับไปได้ดูวินเอาพี่ดูตำรวจเอาอ่ะ
เอ้าเหรอไม่รู้ ออกเส้นวิภาทางไหนครับ ออกเส้นวิภาทางไหนครับ
เนี่ยพี่ตรงไปอ่ะแล้วก็เบี่ยง
มีตำรวจป่ะปกติอ่ะ
ฮะ
ตอนนี้ปกติมีตำรวจปะ
ไม่มีหรอก
ไม่มีหรอกเหรอ
ตามวินไปพี่ถ้าวินไปได้เราก็ไปได้
ไป หลงเข้ามา ถ้าวินไปได้เราก็ไปได้ครับถ้าวินเสียตังค์เราแม่งก็ต้องเสียตังค์กันเนาะ ชิป ถอยก็ลำบากด้วย นี่ครับ หล่อมากครับ ซักเกอร์ไรเดอร์เปล่าวะ ไปเลยครับไปไหมครับ อ่ะนำเลยครับ อย่างน้อยก็มี ถ้ามีตำรวจคนเดียวนี่เรารอดครับพูดเล่นนะครับผม พี่ก็ไปไหม อ้าวพี่แกไม่ไปเหรอ หลงมาแถวนี้นี่โดนตำรวจจับได้ง่ายๆนะครับ อย่าบอกนะว่านี่ต้องตรงไปเนี่ยชิบหายละ โอ้ยหลงทางครับ ข้างหน้าเมื่อกี้ก็คือออกเส้นวิภาละ เดี๋ยวเราไปออกข้างหน้าก็ได้หวังว่าจะมีทางเลี้ยวนะ โอ้แถวนี้มัน ดงหอการค้าจริงๆครับ โอ้ยนี่ก็ขับช้าเกิน แต่เลี้ยวซ้ายใช่ไหม อ่ะเลี้ยวขวาก็ได้วะ เมื่อยแล้วเนี่ยมือ ออกวิภาได้ป่าวะ อ่ะวัดใจครับมันต้องออกได้สิวะวิภาวดี ซอยตันอีกบรรลัยเลยนะ อ้าวชิปนั่นไง ตันปะเนี่ย บรรลัยแล้วครับ เลี้ยวขวาถนนวิภาวดีรังสิตเย้ yes เคทำไมเราเก่งงี้วะไม่ใช่นะครับมั่ว เรามั่วมาถูกครับผม นี่ครับเรามั่วมาถูกครับเจ๋งมากครับนายเก่งมาก นี่เราอยู่มหอการค้านะครับนี่ครับ ออกวิภาได้แล้วเว้ย โหประตูหอการค้าอยู่ตรงนี้เราไม่เคยเห็น โหรถติดบรรลัยเลย โอ้โห ต้องมาอยู่ตอน น่ายกมากครับ เบาๆพอครับ เดี๋ยวเขาจะด่าหัวครับ โอ้โหอยู่โคตรไกลเลยอะ นี่มันทางที่เรามาเมื่อเช้านี่หว่า โอ้โห ไม่น่ามาเลย นี่เราวนกลับมาที่เดิมนะครับพี่น้อง โคตรเปลืองน้ำมันเลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ไข่ร้อนครับ